สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขตครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ขณะนี้ทีมงานเฮาก็ได้มาถึงที่ทำการแสดงนาริตะไลฟ์กลุ่มปิด ครั้งที่ห้าสิบสองครับนี่ครับบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมหลังจากที่เรา ทีมงานเฮาห่างหายไปโลนครับกว่าจะมาถึง บ้านพักนี่ครับโอ้หลายอาทิตย์เลยครับบ่ได้มาจักเทื่อนะครับมาเบิ่งนะครับแปลกใหม่ โอ้นี่ครับ มาแปลกหูแปลกตากว่าเก่าแล้วครับเพราะว่าเพิ่นน่ะ กำแพงเราก็มี โอ้ ครับ แปลกหูแปลกตากว่าเก่าครับได้มาครั้งนี้ครับ อ่า กำแพง กำแพงข้างนี่โอ้แบบ อ่าแบบสูงเลยครับแบบสวยงามครับอ่านี่ครับ กำแพง กำแพงเมืองจีนบ่ครับนี่ครับ สูงแท้ กำแพง แสงทองฟินแลนด์ครับผม อ่า ตอนนี้เราก็มาถึง นะครับเราก็ ถอยรถมาเลยครับถอยรถมาเลยครับ ฮะ
ไม่มาจากท้อฝาต่อใหม่
เอามาเกี่ยวกับเขาแล้วเขาก็ถอยมาครับ
บ่อันนี้มันฟูนี่ท้อฝาฟู
เอาหน้ามาใส่นี่ นี่ครับ มาถึงที่โอ้โดมแบบใหญ่นะครับโดม โดมทำการแสดงเข้ามาแรงเลยครับ อ่าถอยรถมาเลยครับถอยรถมาขนไฟแล้วครับ อ่า ไปเทียบไปเทียบ ว่างบ่ครับ ว่างบ่ครับว่างบ่ เอารถออกให้นะครับ <laughs> ครับ ครับผม อ๋อนี่ครับโอ้ กลับมาเบิ่ง ของ มาเบิ่ง อืมทำ นี่ครับเบิ่งโครงสร้างกันศาสตร์ คือเป็นแนวนี้อ๋อ กันศาสตร์เข้าเข้ามามันก็จะแคบกว่าเก่าเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ ให้จาก บ้านพักแสงทองไปโลนครับ ครับบรรยากาศเปลี่ยนแปลกหูแปลกตากว่าเก่าเนาะครับเนาะ อ๋อนะครับ อ้าว แล้วสั่งความรถคันนี้ออกละ ออกไปเลยแล้วครับแล้วปิกอัพนี่ครับ นี่ครับเราก็จะมาลงเวทีลง เสียงนี่ครับ สถานที่เราโอ้
รถถ่ายครับถ่าย ไม่บอกแล้ว ฮะ
ผมไม่ที่เราไปบอกหรอกครับ
เอาเบิด ก็มาเหรอ แล้วพี่ต่างอย่างนี้เลย
อ๋อ นี่ครับ เบิ่งสิ่งของ อ่ะสิ่งใดแล้วก็สิได้ค้นเมื่อแล้วครับบาดนี้สิ่งใดมันเกินก็ ถ้ากดกดกับบัน กับโกดังไซเอนซาวเนาะครับเนาะ
แปดได้แผ่นคน ไม่เก่ง
แต่ตอนนี้ก็
ได้แผ่น นี่ เจ็ดแปดเก้าเก้าแผ่นเก้าสิบแผ่น
ตอนนี้ก็สิพาทีมงานตั้ง
แผ่น ไอ้
ของไปก่อนครับผม โอ้แปลกหูแปลกตาเลยครับมาครั้งนี้โอ้ ยังกับ ทีมงานกำลังมาหอดมาจอดถึงแล้วครับเอาถอยรถเข้ามาเลยครับจอดรถถอยรถขั้นเครื่องเสียงเข้ามาก่อน
แผ่นนี่สิบสามแผ่น นี่หันสิบนี่สาม
อืม
โอ้ขนาดจะเอาที่นี่ไปใส่มันยังไง
ครับ
แผ่นนี่หมดเปื่อย เปื่อย
อ่ะอาจารย์โอมเฮา ตั้งลานตั้งเลยเนาะอาจารย์โอมเฮา เราก็ตั้งนั่งลานตรงนี้เนาะครับเนาะ โอ้ โครงสร้างเฮ็ด โครงสร้างประเทศเขามา
ว่าแม่เปล่า
กันศาสตร์เขามามักจะแคบกว่าเก่าได้บาทนี่
เปล่าแม่เปล่า
หก อังเอา อังเอาอังเอาอังเอา
เราไปกันศาสตร์ไป ไปกันศาสตร์ลบหน่อยๆไปลงใหม่ ลบมันใส่มันก็ได้
อ่ะกำลังคิดครับผมกะฝึกคิดไปนำ ว่านี่ครับ โดมของเรา โดมมัน มีหลังคาก็จริงครับแต่ว่ามีกันสาดมันแคบเข้ามาเฮ็ดให้ เฮาตั้งโครงสร้างคือลำบากกว่าเก่าที่ครับบาดนี้เพราะว่ามันมาแบบนี้ โครงสร้างเฮามันอยู่ข้างนอกเนาะครับเนาะเสา
น้อยๆที่
เสาเรามาทำไมเสาเราเข้ามา เสาเราเข้ามาครับ
น้อยก็เรียนเนาะ เป็นคือเก่าใจเงินคือเก่า โอเคโอเค
อ่าเนี่ยครับแล้วค่อย ออกความคิด ฮะ ครับ
แต่ว่ากับเปียกได้
เอาเอามาตาม เอาลงลาดออกมาก่อนเฮา นะครับก็ นะครับโอ้มาครั้งนี้แปลกหูแปลกตาครับสถานที่ของเรา ดีครับ กันฝน กันฝนไหนว่าก็เป็นศาสตร์มาข้างหลังแต่ฮ่าแต่ศาสตร์มาข้างหลังกับเปียกไปคือเก่านะครับเนาะ เอา นะครับมาหอดจอดถึง มาครั้งนี้รอบแปลกหูแปลกตาเนาะครับเนาะ หิวข้าวได้ไหมเตี้ยครับหิวข้าวแล้ว นะครับเอาเอาเจ้ามาแรงเฝ้าแล้วเฝ้า เนาะครับเนาะ
กาเสีย
ครับ ผม
แค่นี้บ่
บรรยากาศ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับแปลกหูแปลกตากว่าเก่ามาก อิหยังก็เริ่มสีเดียวเบิดละอ่ะหลังจากที่เราหายไปโดนครับเอาเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับเนาะคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลนี้ด้วยครับเด้อครับพาทีมงานลุยงานต่อเนาะครับเนาะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ